มาพี่น้อง
ไปจูงเอากันบัด
มาเบิ่งอันนี้หมู่เจ้าหลายๆคนอย่าสะท้วงแต่ข่อยหลาย
เออ
อันนี้เก้ตูอันนี้เก้ตู
เจ้าเป็นพี่น้องกันบ่
อันนี้เก้นุชอันนี้เก้นุช
สัญลักษณ์สัญลักษณ์เจนุช
ฮะ
พี่น้องรวมโลกเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นฝาแฝดบ่
ผู้ใดก็เอิ้นแต่ตั้งข่อยเก้นุชเก้นุชมัดประเทศ
เอาเจ้าบ่แม่นเจนุชซั่นบ่
ข่อยเก้ตูเก้ตูเก้ตูเนี่ย
เจ้าเป็นแฝดกันบ่เจ๊
ซ้ำแฝดนั่นล่ะเบิ่งส่งเจ้าได้ยัง
ต้องมาคือกันแดนนี่
ไปบอกเลยว่า
กันด้วย
มานี่มาใกล้ๆกัน
โอ้149นี่
กัน
โอ้จังทอกันคักกันแน่
อันนี้เก้นุชเด้อ
อืม
อันนี้เก้ตู
อืม
ต่อเต้าสระอูไม่เอก อันนี้น้อหนูสระอูช่อสร้าง
เออ
บัดที่นี่เด้อเบิ่งคักๆข่อยแม่นกลัวดิข่อยแตกมาหางวดแล้วเด้ข่อยแตกมาหางวดแล้วเด้สามตัวห้างวดแล้วนะเจ้าจะงวดเอา
บอกเลขแม่นคือกันบ่
ยอม
สิใส่ บ่ต้องมาเว้าเลย
อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกัน
เอาจังซี่
ใกล้
เจ้าเริ่มมาจากงวดไหน
ว่าจำบ่ได้ว่ามัน1 2โอ้
นับหลงไหมยาย
หลง
หลงเลยบ่
หลงแล้วมันหลาย
เอาจังซี่ไผสิเก่งก็กันมานี่ของเจ้ตูเด้อสองตัวนี่ นับหลง
นับหลง
ยากออกก่อนนะแม่กล้องเขาบ่เห็นข่อย บัดนี้เด้อพี่น้องเด้อสามตัวเข้าติดกันมาอยู่เดี๋ยวนี้สี่งวดติด งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
เฮ้ยอย่าเว้าหลายอย่าคุยหลาย
เอานี่ใกล้ๆใกล้
เจนุชบ่เสีย
สิติมีอยู่ในช่องสิติมีฟังฟังฟังใจเนี่ยแล้วบัดที่นี่เด้อเริ่มแรก งวดแรกที่แตกสามตัวสี่เอ้ย3 3 4 2ข่อยปล่อย3 4 2มันออก2 3 4เอ้ยมันออกอัน3 2 4เออแม่นมันออก3 2 4รอบที่สองมาข่อยปล่อยไอ้059มันก็เลยไปออก59กับ50ก็ซ้ำแตกตัวบนรางคือเก่าแม่นบ่ล่ะ แล้วบัดที่นี่
ๆว่าไปว่าไป
แล้วบัดที่นี่ไอ้ตัวงวดที่สามงวดที่สามข่อยปล่อยเลข685มันเลยแตกสามตัวนั่งอันนี้แล้วมาแตกพร้อมกันกับข่อยบัดนี้
เออ
เขาก็เลยว่าตุกเขาก็เลยว่าข่อยกับเราเป็นผู้เดียวกันบัดนี้
อืม
บัดนี้งวดที่สี่บังหันข่อยไปจุดปูดำข่อยได้646สามตัวบ่พี่น้องสามตัวบ่
สามตัว
ครับ
บัดนี้เด้อข่อยท่าเก้นุดเลยบาฟ้าไว้ก็บ่ฟังเลขข่อยเนี่ยคันผู้ใดเอามานี่ใส่กระสอบเอากระสอบมาเลย บางคนมาข่อยเอากระสอบไปไว้ใกล้ๆเก้ตู่
ใส่เลขบ่
ใส่เงิน
โอ้ใส่เลข
เอากระสอบมาใส่เงินเด้อพี่น้องเด้อสอบหยังว่าสิสอบปุ๋ยบักยางใหญ่เลย เอามาใส่เลยโตใดที่ใส่ให้มันเต็มถุงว่าติ 6โอ้ย เลยไปเลขเกนุชจ้ะ
โตใดเนาะบัดนี้
มันบ่แม่นเด้อพี่น้องอันเมื่อกี้นี่ถามเล่าว่าเรามักหกนะ
เอาฟังเราตูนะ
ฟัง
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 ว่าเออเอาฟัง
จะฝอยหลายมันมาแมน
เอาใจเย็นๆเอี้ยอยู่ข้างหลังข่อยเจ้า
เอาให้เจ๊ตู่ก่อน
มันบ่ได้ฝอยเด้อ
เจ๊ตู่เอาก่อน
เอาเทียละคนเด้อเทียละคน บัดที่นี่ โตที่มันเต็มกระสอบเด้อพี่น้องเด้อทุกช่องเด้อ เจ๊ตู่พารวยปล่อยไปที่891เต็มกระสอบอัญญะ
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
891เต็มกระสอบอัญญะ
เต็มอันเนี้ยบ่ตัว
แมน
มัดปากบ่ได้เลยบ่ครับ
มัดปากบ่ได้เลย โตเครื่องกระสอบกับมีเด้ โตเครื่องกระสอบกับมี
เลขคือเงิน
เลข
เงิน เงินเด้อกับพี่น้องเด้อโตเครื่องกระสอบเด้อสามตัวเหมือนเดิมสามตัวเหมือนเดิม โตใดวะเต้
ค่ะ
942มักกะจัด
942
942เป็นตัวรองใช่ไหม
แมนค่ะ โตเครื่องสอบแม่ ท่านผู้ใดอยากได้เลขเต็มกระสอบอยู่ท้ายรถเจ้ตู
เอาย่ำตัวเต็มกระสอบเนี่ย
เต็มกระสอบหลายคัก เต็มกระโอ้อันนั้นเงินแม่นบ่ เอออันเงินเต็มกระสอบ เงินเต็มกระสอบ
ตัวใด
891เม็ดเดียว
891
บางคนว่าขอครึ่งก็ได้ดอกตัวใดครึ่งว่า
โอ้เครื่องบ่
แม่น
ถ้าเครื่องกระสอบก็คือ 942
ผู้ใดอยากได้ครึ่งหรืออยากได้เต็ม
อยากได้เครื่องหรืออยากได้เต็มเรียกเอา
โอ้ยอย่าเบาหลาย
ไม่บ่ได้เว้า
เต็มกระสอบคือ44
มาแล้วบ้าน
สิเต็มได้จังได๋44
แต่เบิ้งบ่เสือน่ะ
ตัวใดก็เจนุช
44
44
เต็มกระสอบ
แม่นบ่
มาบอกทางนี้น้ำแน่มาบอกทางนี้น้ำแน่
เต็มร้อยเลยนะ
เจ๊นุช
44นี่
คัน44เต็มกระสอบมันจะบ่ได้ขายหน้ามาซื้อพุ่นบอก เออ
มันก็ได้ขาย
มันสิถือ
มันสิถือว่าอีหลีมันสิถืออีหลีเด้
บอกข้าเจ้าดูนั่นตัวใดเต็มกระสอบ
44ค่ะ
พี่น้อง อย่าไปเสือเสือเจตูนี่ เต็มกระสอบลูกว่าตัวใด891เม็ดเดียว เครื่องกระสอบ
เลขบ่
ตัวเดียว
เลขบ่
บ่เงิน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 
คือว่าครึ่งกระสอบบ่หันคือว่าเต็ม
บ่เต็มกระสอบนั่นน่ะคือ891
โอ้
ตัวเครื่องกระสอบนี่ก็คือ942บ้าฟ้าไว้ก็บ่ฟังผุนเบิ่งโลดผุน
เออ
สองตัว
ออกแท้
สองตัวมีบ่
สองโตนั่นบ่สองโตข่อยฟันไปเลย49กับ 1 49ไอ้ลางเด้ เอาลางเด้49แล้วก็49กับ42แค่นั้นแหละ
49กับ42
แม่น
เอามื้อนี้ที่เกตูกับเกนุชมายืนเฮี้ยงกันอยู่เดี๋ยวนี้ เกตูนี่เครียดแห้ง
แม่น
เครียดว่าพี่น้อง FC นี่จำคนผิด
จำว่าเธอคัดเทียนนี่เกตูดินี่เกตูดินี่
มุมขาวมุมขาวคือเกนุช
แม่น
มีสองมุม
มุมสีน้ำตาลคือเกตู
แม่นค่ะ
ระหว่างเกตูเด่นมือนี่เด่นสองคู่สองหาง ชุดสามตัวมีตัวใดแน่กว่าครับ
สามตัว เต็มกระสอบจัดไปเลย มาล้านเปอร์เซ็นต์บ้าฟ้าไว้ก็บ่ฟังเก้าเอ้ย
เอา
6 691
แปด
เออแปด
เป็นหยังเว้าเรื่อง
อีหลีนี่มือเศร้าข่อยบ่ผิดเลยเด้แต่ว่าข่อยมาหนีบ่แม่นเพิ่นสิอยู่ใส่หกบ่ว่า
891
ย่านเจนุช
บ่
เจ้าบ่แม่นเจนุชแล้ว
บ่แม่นเพิ่นสิอยู่ใส่หกบ่ว่า
โตยาเหรอ
เต็มกระสอบอาญาคือ
เจนุชคืนนี้
891
ตัวเครื่องกระสอบ
ตัวเครื่องกระสอบนี่942
942
แม่นค่ะ
นี่
นี่
จัดไปเลย
ระวังเจนุช
ไปยกเอาซะเป็นหยังไง
เออเอายกยก
เอาเดี๋ยวเจนุชเดี๋ยวเจนุช
อันนี้เจตูเด้อนี่เด้อ
มาตั้งแต่
บ่ทันได้เห็นบ่เห็นฮอดหน้าทั้งนี้เห็นแต่ข้าง
มันตัวน้อยเอาของพี่บุญธรรมนะมามา
เออ
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
มาอยากได้เต็มกระสอบอาญะ
เอาออกก่อนแผ่น
พี่น้องบาทนี่
ภาษาซีซีมันสิมาได้จังได
เอาแผ่นนั้นออกก่อนเอาแผ่นนั้น
เอาถือไว้ดิทั้งหลังเนี่ย
เอาหันมาพี่ก่อน
ของเจ๊เลยเจ๊
เจ๊เอามาทางพี่ก่อน
ซีซีก็กล้ามาปล่อยให้บ้านให้เมี่ยงบนหัวขวน
วันละเมื่อคักเนาะละเมื่อคักเนาะ
เอา
ละเมื่อเบื่อพวก
ต่างคนกับต่างมั่นใจตัวเองพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เอาของเจน
อันนี้ของ
แม่นค่ะ
ไปก่อนนะครับ
นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเจนุชจะปล่อย
เจนุชมีซีซีเป็นป่ะครับ
อันไหนของเจนุชด้วยกันเลยรวมกัน
เจนุชซีซีเด้อค่ะนี่เด้อนี่มานี่มาเบิ่งนี่ซีซีเจ้าเนี่ย
เอารวมกัน
เขาสิเอาเป็นตันพุ่นเด้อ
โอ้ตัวนี้บ่เจ๊ตัวนี้
แม่
โอ้
ใส่รถพุ่นแล้ว
เจนุช
ใส่รถ
บ่ได้ใส่กระสอบดิ
บ่ใส่กระสอบใส่รถพุ่นเด้อ
ซีซีใส่รถเด้อพี่น้อง
เออ
เลขบ่
ยังมา
เงิน
นิ่ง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 
เอายศ
ของ
สต็อป
นะคะแล้วก็
สต็อป
ตู่พารวยนะคะ FC เป็นแนว
ของเจนุชตัวไหนสิ
ซีซีเงินล้าน
ดังๆตัวไหนเจนุช
44เงินล้าน
ซีซีเงินล้านค่ะ
ของเจตู
891เม็ดเดียว บน
เจนุชบนเด้อลัง
อันนี้ล้าง
เอาบนของเจ้ายังไม่ได้
บนมือแรงเจอกัน
มีไม่เด็ดไว้พี่น้องมือแรกเจอกันว่า
เจอกันมือแรง
โอ้